สวัสดีทุกคน ทุกคนก็เคยกินมันฝรั่งใช่ไหมคะ แล้วทุกคนก็เคยกินมันฝรั่งทอดข้างถนนใช่ไหมคะ แต่วันนี้ฉันจะพาทุกคนมาสร้างเฟรนช์ฟรายใน เค เอฟ ซี ค่ะ ฉันเชื่อว่าทุกคนไม่ใช่กินเฟรนช์ฟรายทุกวัน แล้ววันนี้ฉันจะพาทุกคนมาสร้างเฟรนช์ฟรายของตัวเองในเกมค่ะ งานเฟรนช์ฟรายของวันนี้อยู่ที่นี่ก็สร้างเสร็จแล้ว ถ้าเพื่อนๆทุกคนชอบอย่าลืมติดตามค่ะ เจอกันอีกนะ